สวัสดีค่ะ เจอกับส้มอีกแล้วนะคะ Beauty by Orangina ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเอาน้ำหอมเสียบปลั๊กนะคะ wallflower นะคะของ Bath and Body Works มารีวิวทุกคนได้ดูกันค่ะ และนี่นะคะก็คือที่ส้มพูดถึงนั่นเองนะคะ ก็คือตัว wallflower นะคะ น้ำหอมเสียบปลั๊กสำหรับติดในบ้านนั่นเองนะคะ ส้มเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้มากๆเลยก็ต้องบอกว่าชอบใช้ wallflower มากกว่าเทียนหอม เพราะว่าส้มมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันอยู่ได้นานกว่านะคะ แล้วมันก็จะเป็นการปล่อยกลิ่นออกมาแบบสม่ำเสมออ่ะ คือเทียนมันก็จะมีความหอมแล้วก็มีเอกลักษณ์ของเขาใช่ไหมคะ คือเทียนเนี่ยส้มมองว่ามันเป็น item ที่ให้ทั้งกลิ่นที่หอมชัดนะคะ แล้วก็มันให้ feeling ที่รู้สึกสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เราเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้ตลอดได้เลยนะ มันไม่ช็อตนะทุกคน แล้วก็1หลอดอันนี้ค่ะ มันอยู่ได้ประมาณ 2 เดือนนะคะ โดยที่ไม่ต้องดึงออกมาเลยนะคะ ก็คือเสียบไว้ก็คือเสียบตลอดเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ กลิ่นเนี่ยส้มมีหลากหลายตัวในส้มใช้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นล่าสุดณตอนนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นนี้เลย A Thousand Wishes นั่นเองนะคะ ก็ มันจะเป็นสีออกแบบ ชมพูอมแดงๆเชอรี่หน่อยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราซื้อตัวอันนี้มาใช้เนี่ย คืออุปกรณ์เขาต้องมี2อย่างนี้ก็คือตัวน้ำหอมนะคะ ก็คือแล้วแต่กลิ่นที่เราชอบเลยนะ แล้วก็ตัว ปลั๊กอันนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายดีไซน์นะคะทุกคนก็แต่ถ้าจะให้แนะนำเลยนะ เอาที่แบบดีที่สุดก็คือ basic แบบนี้เลยค่ะ คือหน้าตาไม่ต้องดีไซน์สวยไม่ต้องแบบมีเครื่องหัวอะไรแบบนี้เยอะนะคะ เพราะว่าคือด้วยแบบนี้ค่ะ น้ำหนักมันค่อนข้างเบานะคะ เวลาที่เราแบบเสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วอะพอเสียบกับปลั๊กอะค่ะ มันจะไม่หย่อนลงมาแบบนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย ตัวหัวอันนี้มันจะค่อนข้างหนักนิดนึง แล้วพอเราใส่ตัวน้ำหอมเข้าไปปุ๊บ เสียบปลั๊กปุ๊บ มันก็จะแบบเอียงลงมาทำให้ตัวอันเนี้ยมันไม่ได้แนบสนิทกับตัวปลั๊กบ้านเรานั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะมีผลต่อการปล่อยน้ำหอมออกมา มันอาจจะแบบไม่ได้สม่ำเสมอมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับกลิ่น A Thousand Wishes เนี่ยนะคะ มันจะเป็นกลิ่นที่ออกแบบดอกไม้ค่อนข้างเยอะ floral หน่อยนั่นเองนะคะ แล้วก็คือถ้าใครที่ชอบน้ำหอมที่มีกลิ่นแบบความหวานๆ มีความเป็น feminine มีความเป็นผู้หญิงสูงนะ แล้วก็กลิ่นออกไปทางแบบดอกไม้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีกลิ่นนี้นะคะ A Thousand Wishes นะคะ แล้วก็กลิ่นอันนี้นะคะ Sweet Pea นะ ก็จะเป็นกลิ่นที่ออกหวานๆ ดอกไม้ดอกไม้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบ2ตัวนี้ในความรู้สึกส้มนะ ตัวนี้จะมีความหวานละมุนมากกว่านะคะ ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบเลยทุกคนต้องไปลองด้วยตัวเองนะว่าชอบกลิ่นประมาณไหนเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหอมหวานๆอีกอันนึงนะคะที่ส้มชอบใช้ก็ Sweet Pea เนี่ยส้มใช้ทั้งตัวที่เป็นตัวเสียบปลั๊กแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นน้ำหอมติดรสนะคะ ก็ชอบกลิ่นนี้เพราะว่ามันรู้สึกเป็นกลิ่นที่แบบ บางๆ แล้วก็มีความเป็นผู้หญิง มีความแบบว่าหอมหวานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นกลิ่นที่หอมนั่นเองเนาะ ถัดมานะคะก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ส้มใช้บ่อยๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็น 2 กลิ่นนี้นะ อันนี้ Warm Vanilla Sugar นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นที่ส้มใช้บ่อยมาก ส้มมีทั้งแบบตัว wallflower แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเทียนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวน้ำหอมติดรถด้วยนั่นเองนะคะ ก็มันจะเป็นกลิ่น ถ้าใครชอบกลิ่นแนวแบบ ของหวานหน่อยๆนะคะ มันจะมีความหอมของวานิลาที่แบบไม่ได้วานิลาจ๋ามาก แต่จะมีความหอมแบบวานิลาแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อย แล้วก็มีความละมุนละมุนดู soft ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกลิ่นที่แบบ หอมอีกกลิ่นหนึ่งแล้วก็รู้สึกแบบสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกลิ่นนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแนวแบบว่าอยากให้รู้สึกผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะ อันนี้จะเป็น ลาเวนเดอร์วานิลานะคะ ก็จะเป็นแบบสีม่วงนะ ตัวเนี้ยบอกเลยว่าถ้าใครแบบว่ามีปัญหาเรื่องการนอนนอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องการความผ่อนคลายหรือว่าทำงานมาเครียดๆต้องการแบบว่ากลิ่นที่ relax หน่อยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเหมาะเอาไว้ในห้องนอนมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีความหอมของวานิลามาตัดกลิ่นของตัวลาเวนเดอร์อยู่นะคะ มันก็จะเป็นความหอมละมุนละมุนอีกแบบหนึ่งนะคะ เผื่อชอบก็จะเป็นกลิ่นนี้นะคะซึ่งตอนที่ส้มไปที่สาขาสยามเซ็นเตอร์นะคะ ส้มได้ขวดนี้มาด้วยนะคะ มันจะเป็นขวดดีไซน์เมื่อปี 2019 เป็นแบบช่วง seasonal อ่ะ มันจะเป็นขวดดีไซน์แบบนี้นะคะ ซึ่งได้มาในราคา 50 บาท คือถูกมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็เหลือขวดเดียวด้วยตอนที่ไปซื้อมาเนาะ ก็จะเป็นกลิ่น Warm Vanilla Sugar เหมือนกันนั่นเองนะคะ ถัดมาอีกกลิ่นหนึ่งที่ส้มได้มาตอนที่มันเซลล์เหลือ 50 บาทนะคะทุกคนก็คือจะเป็นกลิ่นคาโมไมล์นะ กลิ่นคาโมไมล์อันเนี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายด้วย แล้วก็รู้สึกว่าแบบหายใจโล่งอ่ะ คืออันนี้คือส้มดมจากตรงนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นกลิ่นแบบออกเย็นๆนิดๆนะคะ แล้วก็มันไม่ได้แบบเย็นถึงขนาดเป็นกลิ่นมิ้นท์นะทุกคน มันจะเป็นกลิ่นค่อนข้างเบาสบายนิดนึง ถ้าเอามาจุดในห้องทำงานก็น่าจะช่วยผ่อนคลายได้แบบดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ลดความแบบว่าเครียดได้อะไรอย่างนี้เนาะ ถัดมานะคะ ถ้าใครเป็นคนชอบกลิ่นแนวแบบ fruity ผลไม้หน่อยนะ ก็จะมี 3 กลิ่นนี้นะคะ ทุกคนที่อยากจะแนะนำนะ นี่ ถ้าถามส้มนะ ถ้า 3 กลิ่นนี้นะ ส้มชอบอันนี้สุด อันนี้จะเป็นชื่อกลิ่นว่า Mango ไหมไทยนะคะ กลิ่นนี้นะคะ มันจะเป็นกลิ่นค่อนข้างไปทางเหมือนค็อกเทลไหมไทยอะแต่ว่าจะได้กลิ่นของ top note ที่เป็น mango เป็นมะม่วงค่อนข้างชัดนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่แบบเอ้าเอามาจุดในห้องดีมันก็หอมดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งถ้าใครชอบแนวแบบผลไม้นะคะ ก็จะมีกลิ่นนี้นะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือชื่อบอกเลยว่าเป็น Pineapple Mango นะคะ ก็คือจะเป็นกลิ่นสับปะรดแล้วก็มะม่วงนะคะ ซึ่งก็จะออกความเป็น citrus หน่อยๆ จะมีออก กลิ่นเปรี้ยวๆของผลไม้ ทางเขตร้อนบ้านเรานะคะ มันก็จะเป็นกลิ่นที่ดมแล้วก็มีความแบบสดชื่นรู้สึก fresh ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องบอกตามตรงว่านี่ก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะทุกคนยังไม่ได้แบบเคยใช้แต่ว่าพอดมจากกลิ่นอันนี้แล้วอะ มันรู้สึกแบบเหมือนเรากินน้ำปั่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หอมอีกแบบนึงถัดมานะคะก็จะเป็นกลิ่น Mango Dragon Fruit นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นของมะม่วงแล้วก็ตัวแก้วมังกรนะคะ แต่ว่าพอดมกลิ่นจริงๆแล้วอะกลิ่นมะม่วงค่อนข้างชัดกว่า แล้วก็มีความคล้ายกับตัวนี้ ส้มรู้สึกว่ามันคล้ายกับตัว Mango ไหมไทย แต่ว่าอันนี้ส้มรู้สึกว่ากลิ่นมันจะค่อนข้างเบาลงมากว่านะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบชัดเข้มข้นเท่าตัวเนี้ยส้มรู้สึกว่าอันนี้มันมีความละมุนของ mango ลงมา แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่า กลิ่นของแก้วมังกรมันก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับช่วยตัดให้กลิ่นความเปรี้ยวของมะม่วงมัน soft ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็เป็นอีก 3 กลิ่นนะคะ ทุกคนที่แบบว่าถ้าใครชอบกลิ่นแนวแบบว่า citrus หน่อยๆผลไม้นะคะ ก็เป็น 3 อันรุ่นนี้ได้เลยนะคะ ถัดมานะถ้าใครชอบกลิ่นของน้ำมันมะพร้าวกลิ่นของมะพร้าวนะก็จะมี 2 กลิ่นนี้นะคะ ที่อยากจะแนะนำนะ ก็อันนี้นะคะจะเป็น Waikiki Beach Coconut นะคะ ส่วนนี้จะเป็น Frosted Coconut Snowball นั่นเองนะคะ ซึ่งทั้ง2อันนี้จะได้กลิ่นของน้ำมันมะพร้าวค่อนข้างชัดมากๆ คือถ้าเราเปิดดมกลิ่นเนี่ยจะได้กลิ่นของน้ำมันมะพร้าวเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีกลิ่นอายของทะเล มันจะรู้สึกแบบเย็นๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนเป็นกลิ่น น้ำมันมะพร้าวที่แบบว่า จะบอกไงดีอะเหมือนเรากินน้ำมัน เอ้ย เหมือนเรากินน้ำมะพร้าวแช่เย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ นั่งอยู่ริมทะเล แล้วก็แบบมีคลื่นซัดมา มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เย็นสบาย แต่ว่าได้กลิ่นของน้ำมันมะพร้าวอ่อนๆนั่นเองนะคะ แต่ว่าเจ้าตัว Frosted Coconut Snowball นะคะ มันจะเป็นกลิ่นน้ำมันมะพร้าวที่แบบว่า อ่อนกว่านะคะ แล้วก็กลิ่นจะมีความแบบละมุนความซอฟต์กว่านั่นเองนะคะ ถ้าเทียบกับตัวนี้นะ ตัวนี้จะแบบออกเย็นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ส้มมองว่าน่าจะเหมาะกับคนที่แบบว่าชอบแบบกลิ่นอายทะเลอะไรอย่างงี้นะคะ แบบว่าจุดในห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะแบบอีกกลิ่นหนึ่งที่ค่อนข้างผ่อนคลาย แล้วก็ได้กลิ่นมะพร้าวที่ออกเป็นเหมือนน้ำมันมะพร้าวมากกว่านะคะ ค่อนข้างชัดแล้วก็นุ่มนวลกว่านั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นกลิ่น Cinnamon Spice Vanilla นะคะ คืออันนี้เนี่ยบอกเลยว่ากลิ่นวานิลาเนี่ยน้อยมากๆ ค่อนข้างบางนะ แต่ว่ากลิ่นของ Cinnamon เนี่ยค่อนข้างชัดนะคะ แล้วก็จะได้กลิ่นคล้ายๆกลิ่นเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้กลิ่นแบบเผ็ดๆ แล้วก็เข้มๆหน่อยๆนะคะอธิบายความหอมของกลิ่นนี้ไม่ค่อยถูกนะ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ค่อนข้างแปลกสำหรับส้มนะ คือส้มก็ยังไม่เคยลองจริงจังกับตัวนี้ว่าถ้าจุดในห้องออกมาแล้วกลิ่นออกมาจะเป็นยังไง แต่ว่าก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าลองนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบซินนามอนอยู่แล้วนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันก็มีเอกลักษณ์ของความหอมของเขาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอาจริงๆนะ อันนี้อาจจะแบบ เหมาะกับห้องที่แบบเป็นห้องครัวหรืออะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะมันจะได้กลิ่นเครื่องเทศค่อนข้างชัดเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็นะเผื่อใครชอบแนวแบบเครื่องเทศก็อันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะบอกเลยว่าเพิ่งได้ลองใช้มานะคะแล้วก็ประทับใจมากเพราะว่าอันนี้เนี่ยชื่อว่า Paris Cafe ค่ะ เป็นตัวส้มหาได้แบบว่ายากมากๆ ไม่เคยเจอที่ช็อปเลย เพราะว่าขายหมดเกลี้ยงตลอดเลยนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นกลิ่น เหมือนเราเดินเข้าไปใน Starbucks อะค่ะ มันเป็นกลิ่นกาแฟเลยอะแล้วก็เป็นกลิ่นกาแฟที่ค่อนข้างเข้มแล้วก็ชัดมากๆเลยนะคะ ส้มสั่งอันนี้มาจากช้อปปี้นะคะทุกคน เพราะว่าที่ช็อปคือหาซื้อไม่ได้จริงๆ ไปกี่รอบก็คือหมดหมดหมดทั้งเทียนหอมทั้งตัว wallflower นะคะ ไม่เคยซื้อได้จากช็อปเลยจริงๆนะคะ ต้องหาจากแหล่งอื่นนั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยน้องกิฟซุปเปอร์กิฟนะคะบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยคนชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็ส้มไม่แน่ใจว่าพอเขาส่งมาที่เมืองไทยอะสต็อกเขาส่งมาน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าทุกครั้งที่ไปคือมันไม่มีจริงๆนะคะแล้วก็พอได้ลองจุดแล้วนะคะคือส้มเอาไปจุดที่ร้านกาแฟดอยช้างของส้มนะคะบอกเลยว่า กลิ่นหอมฟุ้งมากคือ ร้านกาแฟส้มเป็น2ห้องแถวนะคะพื้นที่ก็ใหญ่ประมาณนึงนะคะ อันเนี้ยเฮ้ยเอาอยู่คือพื้นที่กว้างมากแต่ว่าแบบเดินเข้าไปปุ๊บได้กลิ่นกาแฟชัดมากๆเลยนะคะก็เลยแบบหุย happy มากๆแล้วก็แบบอยากให้เอามาขายเยอะๆนะคะทุกคนส้มต้องซื้อตุนตลอดเพราะว่าต้องใช้น้ำกาแฟจริงๆคือตัวส้มเองนะคะไม่ใช่คนที่แบบกินกาแฟนะคะทุกคนแต่ว่าพอได้ลองกลิ่นเนี้ยส้มรู้สึกว่าเอ้ยกลิ่นโอเคมากกลิ่นเหมาะกับร้านกาแฟมากๆเลยก็เลยอยากจะแนะนำนะคะถ้าใครที่แบบว่าเป็นคอกาแฟนะแล้วก็อยากให้ภายในห้องหรือว่าภายในบ้านมีกลิ่นกาแฟหรือว่าในห้องทำงานนะคะหรือว่า ถ้าใครเปิดร้านกาแฟเหมือนส้มนะคะก็แนะนำให้ใช้กลิ่นนี้นะคะเอาไปติดที่ร้านนะคะบอกเลยว่ากลิ่นจะหอมทั้งวันเลยค่ะทุกคน ส่วนวิธีการใช้งานนะคะพอเราซื้อตัวปลั๊กไฟแบบนี้มาแล้วนะคะให้เราดึงอันนี้ออกไปเลยนะคะตัวนี้เนี่ยหรือว่าจะใส่ก็ได้นะแต่ว่าต้องถอดอันนี้ออกก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะก็หมุนฝาตัว wallflower เลยนะคะ แล้วก็เอามาเสียบให้ตรงกับรูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นแท่งฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแข็งๆหน่อยนะคะจากนั้นนะคะก็หมุนนะคะให้มัน แน่นสุดเลยนะคะนี่ส่วนตัวปลั๊กนะคะมันสามารถที่จะหมุนแบบนี้ได้นะคะก็อยู่ที่ว่าปลั๊กไฟบ้านเราเนี่ยมันเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะคะแล้วก็หมุนได้นะคะแล้วก็เอาไปเสียบได้เลยนะคะแล้วก็เสียบทิ้งไว้ได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะคะถ้าเราเสียบตลอด24ชั่วโมงนะคะจะอยู่ได้ประมาณ2เดือนนะคะเราก็จะได้กลิ่นตลอดเลยนะคะนั่นแหละแค่นี้ค่ะ และวันนี้นะคะส้มก็เลยเอา wallflower ทั้งหมด 12 กลิ่นนะคะ มาแนะนำให้ทุกคนเผื่อว่าใครกำลังแบบเพิ่งจะเริ่มใช้นะคะ หรือว่าถ้าใครกำลังหาทางเลือกว่าแบบกลิ่นไหนเหมาะกับอะไรยังไงดีควรเลือกกลิ่นไหนดีก็เผื่อว่าคลิปนี้คงจะเป็น guideline ให้ได้บ้างเนาะนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองไปหาซื้อได้นะคะที่ Bath and Body Works นะคะ ตามห้างทั่วไปนั่นเองค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ